ก่อนที่จะมีลูกออกมาเป็นตัวเป็นตนเนี่ยค่าอะไรบ้างจะได้แบบเตรียมตัวถูกอะไรเงี้ยเหมือนเราไม่ได้บำรุงอ่ะทุกคน
มันมีค่าอะไรบ้างใช่ อืมอืม
คือก็เลยเหมือนเกิดการยุติการตั้งครรภ์ไปก็คือก่อนน้องเอสิก็คือขอบคุณมาก
ใช่ก็ดิฉันก็คืออยู่ในเหตุการณ์
โอ้ ใช่ค่าใช้จ่ายในการบำรุงครรภ์อ่ะก่อนตั้งอ่ะอ่านี่คือค่าใช้จ่ายจนเกิดแล้วนะ
เออเพิ่มใช่ใช่เพิ่มขึ้นมา ค่าใช้จ่ายเยอะไหมคุณแม่แป๊บ
อ่ะอันนี้แค่รอบเดียวนะอ่ะแต่บวกเมื่อกี้อ่ะ
รอบเดียวได้แปดพันกว่าเก้าพันแล้ว ซึ่งทั้งสามอันเนี้ยพอรวมๆกันเมื่อกี้แสนเนาะใช่ไหม
อ่าก็คือหลักแสนนะแสนบวก
ต้องคุยก่อนอย่างนี้ คุณแม่เป็นคนเลิศดังนั้นเนี่ยเวลาคุณแม่เขาท้องอยู่แล้วคุณแม่เขาจะออกงานเขาต้องหาชุด
เออ
<laughs> โอ้เธอไม่ใช้เงินเลย เหมือนแบบว่าอัดอั้นอะ
ทุกอย่างแบบ เออ ก็จัดหนักจัดคือเราฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยจ่ายลูกไงคืนลูกอ่ะมันมาเพิ่มแต่รายจ่ายเดิมของพวกเรามันก็ยังมีอยู่เป็นมนุษย์เงินเดือนเงี้ยจะไปคลอดเอกชนได้ไหมอ่ะคุณอยากจะ
ใช่ คือ มันก็มีอยู่ อ่ะ
ประหยัดหรือคุณอยากจะหาเงินเพิ่มเอาจริงคนยิ่งไม่มีหรือมีน้อยอ่ะ
ก็ยิ่งต้องทำ
ยิ่งต้องเก็บ
อืม
หลังคลอดค่าใช้จ่ายมันก็มาอีกบาน
บาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับช่อง JubJang Pattama Channel นะคะพบกับคุณแม่จุ๊บแจงสุดปังใส่ฮาอารมณ์ดีฮ่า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 
จ้ะ <laughs>
อยากว่า โอเคช่องเราวันนี้แต่ว่าวันนี้มากับรายการของเราเป็น อี พี หนึ่ง
อ่า
นั่นก็คือรายการ Make Money for Baby อีพี
Make money for baby หนึ
หนึ่ง่อ่าหลังจากที่วันนั้นเราพูดคุยเกริ่นเกริ่นเปิดรายการกันไปเรียบร้อยเสียงลูกก็มาอ่าเปิดรายการกันไปแล้ววันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันเดี๋ยวมาดูกันอ่ะ
ง เออ ใช่ ก็เมื่อกี้
อืม
อี พี อีพีศูนย์เมื่อกี้เมื่อกี้รู้เลยว่าต่อกัน
เมื่อกี้ รู้หมดแล้ว
อุตส่าห์จะเก็บ แต่เขาดูจากสีเสื้อก็คือเหมือนเดิมจ้าอะไร
โอเคเรามาต่อ อี พี หนึ่งไม่ก็เลย อี พี ศูนย์ อี พี หนึ่ง เมื่อกี้จากที่เราเกริ่นไปว่าแบบเออค่าใช้จ่ายอะไรยังไงการมีลูกห่นึ่งคนอันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันว่าก่อนที่จะมีลูกออกมาเป็นตัวเป็นตนเนี่ย
ใช อ่า
อืมคุณคุณแม็กก็อยากจะรู้ไงว่าแบบมันมีค่าอะไรบ้าง
มันมีค่าอะไรบ้าง เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนที่นั่งดูเนี่ยก็แบบเออเนอะอยากจะมีลูกเนี่ยอยากมีลูกน่ารักน่ารักเหมือนน้องเอซิกเนี่ยนะ
เออ
เออจะต้องแบบจะต้องมีแบบว่าค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเตรียมตัวแบบไหนอ่าอะไรอย่างเงี้ย
เด้งหน้าเหมือนสิ อ่า อันนี้ก็คือสำหรับคนที่อยากจะมีเนาะเผื่อจะได้แบบอยากรู้ค่าใช้จ่ายก่อนจะได้แบบเตรียมตัวถูกอะไรเงี้ยอ่าเดี๋ยวแบบก็จะเล่าให้ฟัง
อ่า ใช่ อ่าคุณแม่แต่งงานแต่งงานประมาณไหนกี่เดือนพ่อจำได้ไหมคะ
เออ ธันวา
สองศูนย์จำได้สอง
ทำไมหน้า ทำไมทำไมหน้าเครียดจังคะคุณพ่อ
เออสองศูนย์
จำได้แต่สองศูนย์
จำได้แต่สองศูนย์จำเดือนได้ไหมคะจำวันได้ไหมคะ
เอออย่างหน่อยก็จะ
ได้สิบสองยี่สิบสิบสองสองศูนย์
เออ เออโอเค
เออ เป็นคุณพ่อที่เด่นนะคะจำวันจำวันแต่งได้
แต่จำพศไม่ได้จำพศ
จำปีไม่ได้เออ
สองเออ ก็คือแต่งปีสองศูนย์สองศูนย์แต่ว่ามีน้องสิงห์เนี่ยก็ประมาณสองสองเพราะว่าคลอดนางสองสาม
อ่า
อ่ะก็คือจริงๆอ่ะก็คือตั้งใจว่าเออแต่งงานปุ๊บอ่ะหนึ่งปีอ่ะก็คือจะยังไม่มี
อืม
แต่ว่ามันอ่ะก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่ได้เป็นไปตามไอ้นี่ของเราเป๊ะแต่เดี๋ยวต้องเล่าก่อนมันก็จะมีความไอ้นี่นิดนึงคือตอนนั้นอ่ะเราอ่ะก็ไม่ได้คืออยากจะมีแต่เราไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำอะไรบ้าง
ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นอืม อ่า
เออแล้วมันก็เหมือนเกิดมีขึ้นมาเว้ยแต่ว่าก็คือมัน
อยากจะมีแต่ไม่รู้ทำยังไงบ้างเอ๊ะจริงๆคนคนทั่วไปเขาก็รู้นะคะคุณแม่ว่าต้องทำยังไงอ่ะเออ
เออไม่ใช่ ไม่ได้ทำแบบนั้นหรือว่าต้องทำเตรียมตัวยังไงคือตอนนั้นน่ะเคยคุยกับอาป๊า
<laughs> โอเค อ๋อเออ อ่า
ไว้ว่า เราจะต้องไปหาหมอเหมือนไปหาหมอเพื่อแบบว่าเตรียมร่างกายแต่ตอนนั้นน่ะช่วงนั้นคือเกิดวิกฤตอย่างหนึ่งคือโควิด
อ่า อืม
สิบเก้า ทุกคน
อืม
ก็เลยกลัวการไปโรงพยาบาลแล้วไม่ใช่กลัวมันไปไม่ได้เพราะตอนนั้น
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
คือโรงพยาบาลเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากก็ทำให้เราอ่ะไม่ได้ไปหาหมอไม่ได้ไปตรวจร่างกายคือไม่ได้ไปเตรียมตัวก่อนมีอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
เออแต่อ่ะวันดีคืนดีก็คือมีขึ้นมาก็มีตามธรรมชาติอ่ะแต่ก็คือเหมือนเราไม่ได้บำรุงอ่ะทุกคน
อืม อืมอืม
คือก็เลยเหมือนเกิดการยุติการตั้งครรภ์ไปก็คือก่อนน้องเอสิ
อ๋อ
อ๋อก็คือช่วงนั้นก็คือเหมือนแบบไปตรวจพบถุงการตั้งครรภ์แต่ว่าเขาอ่ะพอไปตรวจอ่ะก็คือไม่ได้มีเขาเรียกอะไรอ่ะก็คือเป็นเรื่องน่าเศร้ามากตอนนั้นคือตอนแบบสะเทือนใจ
อ่า เออตอนนั้นฉันฉันจำได้ก็คือว่าตอนนั้นน่ะเริ่มเข้ามาดูแลคุณแม่แล้วก็คือแบบคุณแม่ก็คือมีความเป็นซึมเศร้าไปสักแป๊บหนึ่งโอ้น้องสิ่งเสียใจอ่ะลูก
อ๋อ อ๋อ อ่าเริ่ม
<chuckles>
โอ้
เออหนูเข้าฉากดีมากเลยอ่ะลูก <laughs>
ต่อก็คือมีการเออยุติไปตอนนั้นคือด้วยความที่แบบเขายังไม่ได้เกิดขึ้นมาคือเขายังไม่ได้เป็นตัวขึ้นมา
อ่า อืมอืมเขายังไม่ได้เป็นตัวขนาดนั้น
ก็เลยเหมือนเราก็คือยังไม่ได้ขึ้นมาเป็นตัวก็คือยังไม่ไม่มีหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สลายไปก็ขับออกมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะอะ
อ่าอ่าอ่า อืม
พอหมดเรื่องเศร้าเสร็จปุ๊บคราวนี้ก็เลยได้ไปปรึกษาคุณหมอละ
เออคืออันเนี้ยเป็นเรื่องที่ดีนะคุณแม่คือหลายๆคนอ่ะคือคิดว่าอยากจะมีอยากจะมีน้องเออแต่ว่าแบบบางทีอ่ะเรา
อืม อืมอืม ร่างกายมันไม่พร้อม
ใช่บางทีเราไม่ได้วางแผนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ดีเนาะเออพอแบบว่าก็เป็นเหมือนอุทาหรณ์ให้คนรู้สึกว่าเออเฮ้ย่ถ้าเราอยากจะมีน้องขึ้นมาจริงๆเราอาจจะต้องแบบ
อืม ใช่ อืม อ่าใช มันต้องเตรียมตัวระดับหนึ่งอะ
ต้องเตรียมตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
ใช่ คือจริงๆการเตรียมตัวมันไม่ได้มีเลยมากแต่มันก็แค่เหมือนคุณก็จะต้องอาจจะ
ดูแลตัวเองนิดนึงอืม
เอาจริงสำคัญดูโอ คือไม่ใช่ว่าใช้ชีวิตแบบว่าสายปาร์ตี้ปาร์ตี้จ๋าคือไม่ใช่ว่าพวกนี้ไม่มีนะมีได้แต่ว่าแค่อาจเนี่ยมันอาจจะเกิดเรื่องไม่คาดฝันได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราไปได้รับการดูแลนิดนึง
อย่างงี้ก็ได้เออ อืม
ก็จะคือดีต่อเขาและดีต่อเราอ่าซึ่งอ่ะหลังจากนั้นก็เลยมีการไปพบแพทย์ก็เลยคุยกันหมอก็บอกอ่าเดี๋ยวนะอีกคุณแม่อีกหกเดือนก็คือได้เลยอะไรเงี้ยคือสามารถปล่อยได้เลยแต่ทีเนี้ยระหว่างเนี้ยก็เหมือนต้องกินยาบำรุงซึ่งอ่ะคนที่จะมีลูกก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเริ่มอันนี้ไม่ต้องไปหาหมอก็ได้เริ่มกินโฟลิกก่อนเลยโฟลิกก็คือเป็นยาบำรุงเลือดโฟลิกอะ
เราด้วยใช่ อืม อืม โฟลิกมันจะเป็นการบำรุงเลือดแล้วก็ช่วยให้น้องอ่ะฟอร์มตัวได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ก็คือมันมันสำคัญมากเพราะว่า กินตั้งแต่ก่อนมีแล้วก็จนมีแล้วก็จนคลอดไประยะหนึ่งอ่ะนั่นแหละก็อ่ะเนี่ยมันก็คือค่าใช้จ่ายอย่างหนึ่งแล้วนะค่าใช้จ่ายในการบำรุงครรภ์อ่ะก่อนตั้งอ่ะอ่านี่คือค่าใช้จ่ายคุณเกิดแล้วนะเกิดขึ้นมาแล้วอันเนี้ยก็คืออยู่ช่วงหนึ่ง
ใช่ ใช่ เออเพิ่มใช่ ๆเพิ่มขึ้นมา อืม แล้วระหว่างนั้นน่ะ คือนอกจากแค่เรากิน เรากินวิตามินอาหารเสริมเนี่ย
นะ อืม
Folic เนี่ยเพิ่มเติม
อ่ะ
คุณหมอเนี่ยแบบ follow up เราประมาณไหนยังไงบ้าง?
เขาก็ follow แบบว่าเออเขาเรียกอะไรก็ตามตามยาหมด
อืม
แต่เขาก็จะให้ยามาแบบอาจจะอาทิตย์ละอ่ะเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยก็เดือนหนึ่งก็ไปหาไปหาจนมีอ่ะ
เออ
อ่าจนมีซึ่งตอนนั้นอ่ะจำไม่ได้ว่าหานานแค่ไหนเหมือนกันคือตอนนั้นไม่ได้เก็บข้อมูลอะไรมากมาย
ก็คือไปหาเรื่อยๆอืม
ไปหาเรื่อยๆแต่ว่าหมอก็บอกให้กินฟอลิกแต่หมอก็บอกว่าเออถ้าเกิดว่าไม่ได้มีอะไรอ่ะก็ซื้อสามารถซื้อซื้อทานเองได้เหมือนฟอลิกอ่ะ
อืม อืม
ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้มีอะไรแล้วก็แบบเออหรืออาจจะนานๆไปตรวจอะไรเงี้ยอ่ะแต่นั่นแหละแต่พอหลังจากนั้นทานไปไม่กี่เดือนอ่ะคือน้องก็มาเลยไงเราก็เลยช่วงนั้นแกลบช่วงนั้นก็เลยไม่ได้แบบกว้างมาก
อา ๆ อืม อืม ๆ
แต่หลังจากนั้นแหละที่มันจะเริ่มกว้างแล้วก็คือพอเรามีแล้วอันเนี้ยมันจะต้อง follow ทุกเหมือนแทบจะทุกเดือนสองเดือนอ่ะ
อืม
เออเพราะว่าเนี่ยคือก็เก็บเอาไว้เนี่ยครั้งแรกไปตรวจเจอเลยคือพฤษภา
อืม อืม
ก็คือตอนนั้นที่เราไปเที่ยวกันก็คือบังเอิญมาก
ใช่ก็ดิฉันก็คืออยู่ในเหตุการณ์
เออ ใช่คือตอนนั้นฉันก็แบบอยู่ดีก็มีการเพลียเดี๋ยวนอนเดี๋ยวง่วงเดี๋ยวแบบอะไรตลอดเวลาจะเป็นอะไรวะเดี๋ยวนอนนอนเร็วมากตอนนั้นเพื่อนก็อะไรก็ว่า
เออ <chuckles> ใช่ ใช่ๆ
เออแล้วก็แบบไปนั่งลงนั่งเรือก็ด้วยนะจ๊ะก็แบบเออหลั่นล้ากันพอกลับมามันอาการมันเริ่มมาก็มีเริ่มแพ้เริ่มอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะก็เลยไปตรวจสรุปก็คือมีนางอ่ะก็คือมีน้องไอซิกเนี่ยแหละมาเริ่มก่อตัวละเนี่ยพฤษภาหมอก็นัดต่อมิถุนาแล้วคือค่าใช้จ่ายไออย่างครั้งแรกอะไปซาวเธอ
อา ๆ ๆ อา <clears throat> เออแต่ละครั้งอะมันค่าใช้จ่ายเยอะไหมคุณแม่?
อ่ะอันนี้อ่ะเดี๋ยวบอกก่อนของเราเป็นโรงพยาบาลเอกชน
อืม อา
อ่ะอ๋อ
คือเราเชื่อว่าหลายคนเนี่ยพออยากมีน้องเนี่ย ก็โอเคโอเค
อืม
เราต้องไปหาหมอแน่นอน
อ่าแต่จะหาที่ไหนอะไรยังไง
คราวนี้มันก็จะมีเออ มีสเกล การหา เช่นแบบบางคนสะดวกคลินิกแถวบ้าน
อ่า อ่าอ่าคือไปได้หมดอ่าแต่เผอิญว่าอันเนี้ยที่แม่เลือกอะพอดีว่ามีน้องคนที่รู้จักเหมือนเหมือนเหมือนน้องที่รู้จักอะเขาเคยเขาคลอดโรงพยาบาลนี้แล้วคือตอนนั้นเราก็แบบเหมือนเลี้ยงเขาด้วยไงแล้วเราก็เห็นการดูแลของหมอที่นี่ว่าเอ้ยเขา
อะไรอย่างเงี้ย เออ หรือว่าจะเป็นโรงบาลอา ได้หมดๆอา อา อา
โอเคแล้วอย่างโรงพยาบาลเนี้ยเรารู้สึกว่าคือจริงอะทุกที่อะแพทย์ดีแพทย์ดีๆหมดแต่แค่เรารู้สึกว่าเออเหมือนเราประทับใจในการบริการของที่นี่นู่นนี่นั่นเพราะว่าเราคุ้นเคย
ดีหมดแหละเออ ใช่แต่แต่ถ้าโรงบาลไหนค่ะ
อ่าเราคุ้นเคย
อยากจะดูแลเป็นพิธี
<laughs>
เข้าได้นะคะ สปอนเซอร์ <laughs> อา
เข้าได้เดี๋ยวไปรีวิวให้ได้
จ้ะต่อ
อ่ะก็คือที่เราเลือกอันเนี้ยคือเราเลือกเป็นโรงพยาบาลวิชัยยุทธอ่าและอย่างเหมือนกับมันก็ไม่ได้ใกล้บ้านที่สุดนะเพราะจริงๆมีใกล้กว่านั้นแต่ว่าเหมือนมันคืออ่ะง่ายๆเราเลือกจากความเชี่ยวชาญคุ้นชินกับที่นี่อะไรเงี้ยอ่ะประมาณนั้นอ่ะประมาณนี้ละอันนี้ก็คือจะเป็นค่าใช้จ่ายของที่นี่ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนอ่ะประมาณนั้นอ่ะอย่างครั้งแรกเลยที่ไปตรวจเลยอัลตราซาวด์คือบอกก่อนอัลตราซาวด์ทีก็คือแพงมากนะประมาณครั้งแรกเนี่ยก็ประมาณเนี่ยสามพันสี่สิบห้า
อืม อืม เราคุ้นชินอาอะไรอย่างงี้อืม จ้ะ สามพันกว่าบาทอา
สามพันกว่าบาทเดือนต่อไปหมอก็นัดอีก
อา
เดือนมิถุนาต่อกันเลยนะพฤษภา
มิถุนา
มิถุนาอีกเจ็ดร้อยกว่าบาทอ่า
เจ็ดร้อยกว่าบาท อา
ต่อไปที่เดือนเจ็ดก็คือนัดกันเกือบทุกเดือนนะเดือนกรกฎาก็ต่อกันไปสี่พันอ่า
ซาวด้วยสี่พัน กว่าบาทอา
อันนี้คือเดือนเดียวกันอ่ะ
กำลังเดือนเดียวกันก็
อุ้ยโอ้มีค่า
สี่พันหกสี่พันสอง
ก็คือคนละค่านะอันนี้คือตรวจแลบเนี่ยดูดิก็คือมันเหมือนมันก็จะมีบางอย่างที่เราไม่ได้คาดคิดว่าเอ้ยมันจะต้องตรวจด้วยหรออะไรเงี้ยแต่ว่าบางอย่างพอเราไปแล้วแบบเพื่อความปลอดภัยของเราของลูกเราเราก็หมอเขาก็จะบอกเอ้ยตรวจนี้ไหมตรวจนี้ไหมอย่างเงี้ยแล้วคือเนี่ยก็คือตรวจเลยค่ะหมอเอาให้มันชัวร์เพราะว่าอ่ะต้องบอกก่อนเหมือนเราก็ผ่านเหตุการณ์ที่ไม่ค่อย
<chuckles> อา ต้องตรวจอือๆๆ อา ใช่ๆ อืมๆ อาเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยโอเคมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามาก่อนเราก็กลัวมากอ่ะโอเคก็คือ
อืม
สี่พันสองร้อย สี่พันหกร้อย ก็คือ
อา กี่หมื่นแล้วเนี่ยเออ <chuckles> ใช่
แปดเก้าพันแล้วนะเออ
เออ แปดแปดพัน
อันนี้แค่รอบเดียวนะอ่ะแต่บวกเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวบวกกันเอาเองแล้วกันเมื่อกี้บอกไปแล้วอ่ะต่อวันที่สิบห้าเมื่อกี้กรกฎาคมสิบสอง
รอบเดียวนี่แปดพันกว่า เก้าพัน แล้วเออ เออ ๆ กะลา
สิบห้าฉันก็มาอีก
<chuckles> ก็อีก เก้าร้อย กว่าบาทตรวจคุณพ่อเหรอ?
อ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้เออของคุณพ่อน่าจะแบบตรวจร่างกายคุณพ่ออ่ะก็คือบางทีก็ต้องมีการเช็คพ่อกับแม่ว่า
อ๋อ โอเคไหม
เออโอเคไหมแบบเพราะว่ามันมันก็ไปเกี่ยวกับลูกด้วยไงบางทีอ่ะเพราะว่ามีติดไวลงไว้อะไรอย่างนี้ไหมอะไรอย่างนี้
อืม อาๆ ๆ ๆ
เสร็จปุ๊บอันนี้เดือนสิงหาเดือนแปดละเมื่อกี้เดือนเจ็ดอันนี้เดือนแปด
อาเดือนแปด อา เท่าไรครับคุณแม่
สามพันเจ็ด
สามพันเจ็ด ค่ะเบา
เออก็
ๆคือจริง
เธอทำ
ๆ อะบางคนอะบอกว่า เฮ้ย เฮ้ย หลักแค่แบบ
เออ
สองสามพัน อะไรอย่างเงี้ย ดูไม่เยอะ
ครั้งแต่พอบวกบวกบวกกันใช่
แต่ว่าแต่มาบวกอะเออ ก็หลายบาทนะเอออา
แล้วเสร็จอ่ะเดือนสิบสี่พันสองอ่ะ
แล้ว แล้วก็เดือนสิบเอ็ด
สิบเอ็ดอีกสี่พันแปด
พันแปด เออเอาสิ
เออ แล้วก็ธันวาเอามีสองรอบนะธันวาต้นธันวามีสามพันนะ
เออ แล้วก็ปลายธันวาอีก
อ๋อปลายธันวาอีกสี่พันสี่เออ
อา วันคริสต์มาสด้วยนะคะ <chuckles> สุดท้าย
แล้วก็เนี่ยจนวันที่สี่
อืม
ก็ยังไม่พอก่อนคลอดอีกเก้าร้อยหกสิบบาท
อืม หมดยังแม่ยัง
ยังวันที่แปดก็ยังมีอีก
อืม
วันอ๋อวันที่แปดนี่คือเตรียมตัวเหมือนจะไปคลอดเขาจะให้มีตอนนั้นมันช่วงโควิดเขาต้องไปตรวจโควิดก่อนทีนี้ก็มีค่าใช้จ่ายอีกก็คือเนี่ยพ่อก็ต้องจ่ายเพราะพ่อเป็นคนมาเฝ้าเออเพราะว่า
อา ๆใช่ๆ พ่อไปเฝ้าก็ต้องตรวจโควิดด้วย
เด็ก เด็กน้อยอะเนอะมันเพื่อความปลอดภัยอะไรเงี้ย
อาใช่ๆๆ อืม
พ่อก็พันห้านะส่วนแม่ก็ตรวจแลบอะไรของพันแปดอ่าอันนี้นะ
อือแปด <chuckles> โอเค
นั่นแหละก็ประมาณอันนี้คือก่อนคลอด
แสดงว่าก่อนคลอดเนี่ยคือโอเคมันหลายเดือนก็จริงเนาะกว่าเราจะคลอดอะ
อืม เออ
แต่ว่ามันมีค่าใช้จ่าย
ทุกเดือน
<chuckles> ทุกเดือนเออ
เกือบทุกเดือน
ประมาณนั้น
อ่ะแล้วพอวันคลอดเราก็เลือกเป็นแพ็กเกจเลือกเป็นแพ็กเกจนี่ไงเขาก็จะมีอ่ะฉันเก็บไว้อยู่แพ็กเกจเหมาจ่าย
เออแล้วตอนคลอดอะอือๆ ๆ ก็คือคุณแม่เก็บเอกสารไว้หมดเลยนะครับเพื่อน
เก็บไว้หมดเลยของเรารู้สึกว่าเราจะเป็นอันนี้ผ่าผ่าอ่ะเราเลือกผ่าตัดเพราะว่าเราเลือกฤกษ์
ๆ <laughs> อา เรื่องฤกษ์
อ่าเราอ่ะอันนี้เราก็เคยมีอยู่ใน
คุณแม่สายมูอยู่แล้วเออ
อ่าเราเคยมี อี พี ตอนที่มอบประกันชีวิตกันไปกลับไปดูได้นะตึ้งอ่า
เออ ๆเออตอนนั้น
ก็ประมาณนั้นอันนี้แพ็กเกจเขาบอกว่า หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแต่แพ็กเกจเนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้ไง
จ้ะ เออ
มันก็จะมีนอกแพ็กเกจอีกพอรู้สึกว่าค่าคลอดจริงๆนะอ่ะประมาณคือค่าคลอดเมื่อกี้มันเป็นเหมาจ่ายก็คือรวมแม่ลูกก็จริงแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะมีแยกเป็นค่าของลูกเวลาออกมามีค่าแบบอุปกรณ์นะที่นอนนู่นเนี่ยก็คือเบ็ดเสร็จแล้วแปดหมื่นกว่าบาท
ละเอียดอีก อะไรอย่างเงี้ย อามันก็จะมีค่า อาอุปกรณ์ใดๆเออ อา แปดหมื่นหนึ่ง ประมาณนั้น
แปดหมื่นหนึ่งประมาณนะก็คือเนี่ยเนี่ยก็ลองคำนวณดูตั้งแต่ก่อนคลอดจนคลอดอันนี้คือไม่ได้เอา
อืม จนถึงคลอดเนี่ย
ที่บำรุงมาคำนวณด้วยนะ อันนี้เอาแค่
อืมๆ เอาแค่แบบไปหาหมออาใดๆอา
เริ่มตั้งท้องอ่าประมาณนั้นก็คืออ่ะเนี่ยคือเนี่ยค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องมีละ
อืม
เออ
จริง ๆ อะ อันดับแรกเลยอะ ในฐานะที่ปรึกษาการเงินเนี่ยแบบชื่นชมคุณแม่มาก
อืมอืมอืม อืม
เพราะว่าบางทีอะเราอะทำค่าใช้จ่ายอะคุณแม่หลายคนอะเป็นเนาะ
อืมอืม
ก็คือว่าเราจ่ายไปแต่เราไม่ค่อยเก็บหรอกเรา
อ่าอ่า
เราไม่ค่อยมานั่งดูว่าเออมันเท่าไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราจะเห็นได้ว่า
อืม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 
แสดงว่าแบบเรา เรา กว่าจะมีน้อง หนึ่ง คนเนี่ยเราใช้ค่าใช้จ่ายไปพอสมควรอืม
อ่าใช่คือเราก็อยากรู้ด้วยแล้วเราก็อยากจะแบบเออเนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์เผื่อที่เราจะมีลูกคนที่สองอ่ะนึกออกป่ะบางทีเราก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยมันประมาณเนี้ยแล้วคนที่สองอ่ะเราจะไหวไหม
อา อืม อา ใช่
มันมันเป็นแผนที่เป็น step ด้วยนะเพราะอะไรรู้ป่ะมันเหมือนกับเพราะคนแรกอ่ะมันมันก็ประมาณเนี้ยคนที่สองมันก็ต้องประมาณนี้หรือมันอาจจะมากกว่าหรือเราสามารถลดคอร์สได้ไหม
อืม ใช่ ลงไหม อา
หรือเราจะเก็บเพิ่ม
อา
ไม่เอ้ยเก็บเพิ่มหมายว่ามีการวางแผนเพิ่ม
เพิ่ม อาใช่ไหม
อ่าเพราะอย่างจริงๆอะมันมีเรื่องประกันก่อนคลอดใช่ไหมเออแต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้ทำ
ป อาประกันคลอดด้วย ไม่ได้ทำ อืม
ซึ่งตอนนั้นอะไม่รู้เรื่องแต่ก็แต่เหมือนเงื่อนไขมันค่อนข้างเยอะใช่ไหมเออมันมันเป็นยังไงไหม
ใช่ๆ ก็คือ ก็คือเล่าอย่างงี้ก่อนว่า
อืม
อ่า เอาเอา
คนส่วนใหญ่ทำไหม
คคนส่วนใหญ่เรื่องประกันคลอด ใช่ไหมประกันคลอดเนี่ย
เออ
คนส่วนใหญ่ก็
เหมือนไม่ค่อยรู้นะ
มีทั้ง มีทั้งทำแล้วก็ไม่ทำเนาะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
จริง ๆประกันตอนคลอดบุตรเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า
อืมอืมอืม
ถ้าเราพิจารณาค่าเบี้ยอะ จริง ๆ ก็ เออ อาจจะพอ ๆ อาจจะแพงกว่าคลอดเอง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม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 
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ก็คือประกันน่ะมันเกิดมาเพื่อแบบป้องกันความเสี่ยงอยู่แล้วไงอา
อ่าอ่า
ถ้าปกติประกันก่อนคลอดอะคือเราต้องซื้อล่วงหน้าอย่างน้อยประมาณนะ
อืมอืม อืม
อันนี้ที่เคยเห็นในใช่ก็คือล่วงหน้าประมาณแบบปีหนึ่ง
ก็เงื่อนไขแรก ล่วงหน้า อ่าสมมุติว่าเราอ่ะสมมติคิดง่ายๆสมมติเราจ่ายปีละสมมติห้าหมื่น
อา สมมุติอา
อ่าแล้วแต่ทีเนี้ยถ้าเรามีก่อนครบปีเงี้ย
ก็ไม่ได้
อ๋อ
อ่า อย่างเงี้ยไม่ได้เออก็ต้องเสียเองอีกใช่
ก็คือก็ต้องเสียเองอีกก็คือมันคือความเสี่ยงแต่ถ้าเกิดว่าเรามีในปีที่จ่ายไปครั้งแรกอันเนี้ยคุ้ม
เออ เออ ประมาณนั้น
ถูกป่ะเพราะเขาจ่ายแต่ถ้าเกิดว่ามันอีกสองสามปีแต่เราก็จ่ายเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วก็อาจจะไม่คุ้มก็เป็นได้อีกแต่แต่ประกันมันไม่ได้มีคุ้มไม่คุ้มขนาดนั้นป่ะ
ใช่ๆ ใช่ๆ ก็ ใช่ ๆก็ถือว่าเป็น optional แล้วกันเนาะสำหรับคนที่อยากจะวางแผนเพิ่มเติมเนาะ
เออ อืมอืม อ่ะใครสนใจก็ติดต่อได้สอบถามได
<chuckles> เป็น สอบถามได้ สอบถามได้ก็คือเป็น optional เฉย
้เออ
ๆ ว่า เออ สมมุติว่าเราอยากจะวางแผนตรงนั้นเพิ่มแต่
อืมอืม
แต่ก็อย่างที่บอกคือ
อืมอืม
สิ่งที่สำคัญน่ะ มัน มันคือเรื่องของการแบบเตรียมเนาะ เตรียมเงินต่างๆ
อ่า
วันเนี้ยก็คือเราจะเห็นได้ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ย
อืมอืม
นอกจากมีในเรื่องของค่าบำรุง
อืมอ่า
แล้วก็ยังมีค่า เขาเรียกว่า ทรีตเมนต์ เนาะคือติดตามว่าเออ
อืมอืมอืม อ่าอ่า
น้องเป็นยังไงบ้างแล้วก็ค่าคลอด
อ่าอ่าอ่า อืม
ซึ่งทั้ง สาม อันเนี้ยพอรวม ๆ กันเมื่อกี้เนี่ย ผมว่าก็
ก็จะเป็นแสนอยู่นะ
ก็เออ เป็นแสนเนาะ ใช่ไหม
อ่าก็คือหลักแสนนะแสนบวก
ใช่ไหม
เออแสนบวกบวก
แล้ว ดังนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าวันเนี้ยเราเตรียมเออ
อ่า
เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะ ต เราก็ต้องเตรียมเงินไว้
อันเนี้ยคือค่าใช้จ่ายแต่จริงๆอ่ะมันมีค่าแฝงด้วยไง
อืม อืม
ถูกป่ะบางคนอ่ะมันมีค่ารถค่าเดินทางโอ้ยมันเอาจริงๆคือมันถ้าคิดทุกค่ามันไม่ไหวไง
ใช่ มัน <chuckles> มันไม่ไหวไง
อ่ะ
คือจริง ๆอะอย่าง
แต่บางคนคิดทุกค่านะเธอ
เออ จริง
ฉันแบบแต่ฉันไม่สามารถคิดอย่างนั้นได้แต่ว่ามันมีจริงๆคนที่แบบอืม
ค่าชุดคุณแม่คือต
โอ้
ต้องคุยก่อนอย่างงี้ คือถ้าทุกคนติดตามคุณแม่ คุณแม่ก็จะรู้ว่าคุณแม่เป็นคนเลิศ
เออ
ดังนั้นเนี่ยเวลาคุณแม่เขาท้องอยู่ แล้วคุณแม่เขาจะออกงาน เขาต้องหาชุดใช่ไหม
เออ
หาชุดให้เลิศหร
มันคือค่าแฝงูเได้มันเยอะมาก
เออ
คือ เออ นั่นแหละ <laughs> คือตอนนั้นเราก็ไม่ได้อยากจะเข้าข้างแต่แต่ว่าก็คือความสุขอย่างหนึ่งคือตอนนั้นแต่ช่วงไม่ใช้เงินก็ไม่ใช้เลยนะเธอเพราะอะไรรู้ไหมฉันแพ้หนักมาก
<laughs> ใช่ๆ อา มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง
ช่วงสองเดือนอะคือแพ้หนักมาก
แพ้หนักมาก
คือแพ้จนมันใช้เงินไม่ได้ <laughs> มันไม่มีอารมณ์เพราะว่าดูทีวี
เออ
เอ้ยไม่ดูทีวีดูมือถือไม่ได้
ดูมือ
ไม่สามารถใช้
ดูมือถือก็เวียนหัวแล้วอะเอออะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ได้คือช่วงนั้นอะพ่อคือ love love มากนะ คือตอนนั้นพ่อแบบ
รักมาก
เออรักมากแบบ
โอ้ เธอไม่ใช้เงินเลย <chuckles>
แต่แบบสองเดือนที่ทรมานสำหรับแม่มากก็คือแบบ แต่ตอนนั้นก็คือแบบ
เออ
ไม่มีอารมณ์ช้อปปิ้งอะไรใดเลยนะเธอ คือนิสัยฉันแบบไม่ใช่อ่ะแต่พอหลังจากที่ฉันหายปุ๊บมันเหมือนทุกอย่างแบบ
เออๆ เออ <chuckles> เหมือนแบบว่าอัดอั้นอะ <laughs>
ทุกอย่างแบบ เออ ก็จัดหนักจัดเอออะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าอันเนี้ยบางคนคือคืออันนี้มันเป็นไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน
ประมาณนั้น เออใช่ๆ
คือเราไม่ได้บอกว่าเราแบบไอ้นี่ คือเราฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือย แต่ที่แน่ๆก็คือเรื่องสำคัญที่สุดก็คือเนี่ย ก็ต้องเตรียมเงินไว้ระดับห่นึ่ง
ใช ก็คือดังนั้นเราก็จะเห็นได้ว่า ถ้าเราจำแนกค่าใช้จ่ายออกมา ใช่ไหม ก็ยังจะมีค่าใช้จ่ายแพ็กเกจการคลอด
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ค่าใช้จ่ายก่อนคลอดนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเรา เรา เราคิดว่าเราจะมีน้องสักคนหนึ่งเนี่ยเราก็อาจจะต้องเตรียมในส่วนของว่า
อืมอืมอืม อืม
อย่างน้อยก่อน ก่อนที่เราจะมีน้องเนี่ยต้องเก็บเงินมาก่อน
อ่าอ่าอ่า
เหมือนที่คุณพ่อเคยพูดไปเมื่ออีพี
อ๋ออ๋อ
ที่แล้วเนาะว่า เฮ้ย เราควรต้องมีเงินสำรอง
อืม
คราวนี้ดั้งเดิมอะ จากเดิมที่เรามีสำรองแบบว่าอะ
อืมอืมอืม
หก เดือน อะไรอย่างเงี้ยสิบ
อ่าอ่า
เดือน ปีหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องเพิ่มเงินสำรองนี้
อืมอืม เพราะอะไรรู้อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือ
อืม
แล้วถ้าเกิดแม่เคยทำงานอะ
อืม
แล้วหยุดทำงานไปอีกอะ
ใช่
ค่าใช้จ่ายมันไม่หยุดแต่รายรับมัน
อืม มัน มันจะหายไปอาใช่
หรือเปล่าเออมันเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องสำรองไงก็เลยสำคัญ
คือ ใช่คือ
หรือบางคนบอกว่าพ่อหาอะแต่ว่าบางคนมันต้องหาสองคนหรือเปล่า
ถูกต้อง
อีกใช่ไหมหมายถึงมันมันเลยต้องวางแผนว่า
อืม
เอาง่ายๆมันก็ต้องวางแผนค่ารายได้เราก่อนปะ
ใช่
เออ
วันนี้ บอกให้วิธีที่ง่ายที่สุดเนาะสำหรับการวางแผนการเงินแบบในเรื่องเนี้ย
อืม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  อืม
ก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่าย
อืม
เอาจริงไหม
อืม
คือจริง ๆ อะ เวลาเนี่ย เวลาเนี่ยขนาดว่าเป็นนักวางแผนการเงินส่วนตัวเองนะเธอ
อืมอืม ยังไม่ทำ
เออ คือมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทุกคนจะทำนะเออ
เออแต่มันมันยากไอ้รายรับรายจ่ายมันยาก
แต่ว่า แต่เชื่อเถอะว่าทันทีที่คุณทำแล้วอะ
อืม
ยังไงชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอน เพราะว่า
อืมมันจะเห็นตัวเลขเนี่ยเหมือนที่เราเก็บอย่างเงี้ยเนี่ยฉันก็เพิ่งมาเห็นตัวเลข
คือ อืม <laughs> ว่ามันเยอะขนาดนี้
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
นั่นแหละ เพราะว่าดังนั้นน่ะ ถ้า ถ้าเราอยากวางแผนให้รอบคอบเนาะ
อืมอืมอืม
วิธีการง่าย ๆ ที่สุดเลยนะตามทฤษฎีอะ
อืม อืม
แค่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเท่านั้นเอง
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่จ่ายลูกไงคือลูกอ่ะมันมาเพิ่มแต่รายจ่ายเดิมของพวกเรามันก็ยังมีอยู่
ใช่ คือ มันก็มีอยู่ ดังนั้นเนี่ยคือไอ้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทำตอนมีแล้วนะ
อ๋อ อืม
คือทำก่อนนะทำก่อนจะได้รู้ว่า
เออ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  คือเอาง่ายๆใครที่ยังไม่มีอ่ะแล้วอยากจะมีทำเลยแต่แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีแล้วอ่ะก็ทำได้มันก็เป็นการวางแผนในอนาคต
เอ่อแพลน ว่าจะมีเออ ทำเลย ใช่ อนาคตต่อด้วยเขาบอกว่าจริง
เออ
ๆ แล้วอะ งบอะเวลา โอ้โฮ อันนี้ อันนี้จริงจังเนาะ เขาบอกว่างบการเงินที่สำคัญที่สุดอะ เอาเวลาสมมุติว่าเวลาเราไปจะซื้อหุ้นหรืออะไรกันอย่างเงี้ย
เออ อืม อ่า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 
งบการเงินแบบอันแรกเลยที่เราต้องดูคือการบริหารเงินสดอะมันได้ไหม
เอ
คือถ้าสมมุติเราบริ
อืม
ถ้าสมมุติบริษัทนั้นนะโอ้โฮแบบกำไรดีมากเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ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 
แต่ว่าไม่สามารถ
หรือเงินหมุนเวียนเออบางทีมันต้องไปดูอีกว่าเงินมันหมุนเวียน
เออ เรียนมากน้อยแค่ไหนเออ
แล้วมันใช้ได้หรือเปล่าเงินที่มีอีกแล้วทีเนี้ยเอาอย่างงี้อ่ะถ้าสมมติบอกอ่ะอยากเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี้ยจะไปคลอดเอกชนได้ไหมอ่ะ
อา ได้ไหม ขึ้นอยู่กับการวางแผนของคุณเอง
เออ
จริง ๆ แล้วเราว่า
ก็คือต่อให้คุณมีเงินไม่รู้ว่าหมื่นห้าสองหมื่น
เออ
ก็สามารถ
ทแพลนได้ทั้งนั้น
คลอดได้แต่ถ้าเกิดวันมีการวางแผนไปอืม
ที่ดีมาใช่ คืออย่างงี้ ด้วย ด้วยความว่า Mac เองอะเคยแบบวางแผนการเงินให้คนแบบหลากหลายมากแล้ว
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็คือเป็นร้อย ๆ คนแล้วที่ผ่านมือดิฉันเนี่ยนะคะ
เออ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 ที่เจอมา
เออ
<laughs> นี่นึกว่าหมอผ่าคลอดที่ผ่านมือดิฉันมาเออ
เออ จริง ก็คือแบบว่า คือคนที่แบบมีเงินเดือนไม่ได้มากแต่ว่าทำรายรับรายจ่ายดี
อืม
เก็บเงินเก่ง
อืม
อา เก็บเงิน
อ๋อเธอเธอเคยเล่าให้ฉันฟังแบบว่าบางคนก็คือมนุษย์เงินเดือนแต่เงินเก็บเยอะมาก
ใช่เงินเก็บเยอะมาก เทียบกับอีกคนหนึ่งที่แบบอาจจะเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกัน
เออ
แต่ว่ารายได้เขาดีกว่ามากอะแบบรายได้กว่ากว่า
อืมเพราะว่าบางคนอาจจะชอบคิดไงว่าอุ้ยฉันเงินเดือนแค่นี้จะไปเก็บยังไงมันเหมือนแบบเหมือนเราอ่านหนังสือป้าที่บอกว่าคนรวยเท่านั้นแหละที่
ที่จะ
ที่พูดได้เก็บได้อะไรเงี้ยไม่ใช่อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยจริงๆ ไม่ใช่ คือทุกคนอะสามารถเก็บเงินได้ แล้วก็
อืม
เชื่อไหมว่า
ก็คือตามสัดส่วนใช่ไหม
ใช่ ตามสัดส่วนที่เหมาะสมสุดท้ายคำว่าสัดส่วนที่เหมาะสมก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะ
เออ อืม อืม
อย่างวันเนี้ยเราเห็นแล้ว วันเนี้ยคุณแม่จุ๊บแจงก็คือแบบอยากจะเป็น
อืมอืมอืม
สเกล เดียวกัน อย่างเงี้ยเรารู้แล้ว
อ่าอ่า
เออ เฮ้ย เราต้องเตรียมค่าใช้จ่ายต่าง ๆประมาณแบบ
อืมอืม
หลักแสนแน่ ๆคราวนี้หลักแสนเนี่ยเอาจริง
อืมอืมอืม
ๆ อะฟังดูเหมือนเก็บยาก
อืมใช่
ใช่ไหม ถ้า ถ้าบางคนนะ บางคนฟังดูเหมือนเก็บยาก เฮ้ย ฉันยังไม่มีแสนแรกเลยแต่
คือแต่ว่าไม่อยากเก็บหรือเปล่า
<chuckles> ใช่
เพราะว่าไม่ใช่มันเหมือนแบบเธอแต่ฉันก็เข้าใจอารมณ์นะเพราะว่าฉันก็อย่างที่อ่ะพูด อี พี ที่แล้วว่าเราก็อยากใช้เงินไง
เออๆ ใช่
เท่าเดิม
เออ
เออแต่ว่าจะจะเก็บยังไงมันทำยังไงอ่ะเออ
มัน มันมีอยู่ สองอย่าง คือคือถ้าว่าวันเนี้ยรายได้คุณจำกัดด้วยอาชีพของคุณถูกเปล่า
เออ เออ
อันเนี้ยคุณก็ต้องแบบพยายามลดค่าใช้จ่าย
อ่ะพยเอางี้มันพยายามลดหรือเราควรจะมีรายได้หลายทางถ้าในมุมเออ
ใช่นี่ไง ก็แบบที่สอง ก็คือแบบว่า
อืม
เรารู้ว่ารายได้ของเราเนี่ยมันมีความไม่จำกัด มันขึ้นอยู่กับแบบตัวเราต้องทำงานเพิ่ม
อื มก็คือสรุปมันก็คืออ่าก็คือมันก็เลยเป็นก็คือมันก็คือการวางแผนนั่นแหละ
อา ถูกต้อง
แต่ว่าคุณก็ต้องดูว่าคุณอยากจะ ประหยัดหรือคุณอยากจะหาเงินเพิ่ม
ใช่ ประมาณนั้น
อ่า
แล้วที่สำคัญนะคะ นอกจากเรื่องรายรับรายจ่าย ก็คือเรื่องของออมก่อนใช้เสมอ
อืมอืม ออมก่อนใช้คือเมื่อก่อนเอาจริงๆนะคุณฉันเคยได้ยินที่บอกว่าเก็บอะไรนะสามสิบใช้จะหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เออ
มันยากมากนะเธอเออแล้วเธอทำได้ไหม
ใช่ๆ คือจริง ๆทุก
เธอใน
ทุกวันเนี้ยอ่า
นักวางแผนเนี่ย
นักวางแผนเองทำได้ไหมก็คือจะหา
อืม
พรอดักต์ ที่มาช่วยมากกว่า
อื
เช่น การบังคับ
ม
ดี ซี เอ ลงกองทุน อาหรือแม้กระทั่งการแบบว่าซื้อประกันสะสมทรัพย์
อ๋อ
ซื้อประกันควบการลงทุน
อ๋อ
อะไรแบบนั้น
นี่ไงนี่ไงอ๋ออยากจะเสริมนิดนึงคือเมื่อก่อนอ่ะฉันก็เคย
อืม
anti นะเชื่อว่าหลายๆคนเคย anti คือพอเจอคนขายประกันจะคิดว่าแบบเฮ้ยจะมาเอาเงินกูค่ะจะแบบมาขายประกันอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยเออสิ่งหนึ่งที่ที่เมื่อกี้
อือ ๆ ๆ เออๆ ๆเออๆ
อี พีที่แล้วเธอเคยถามกันว่าแบบมันเปลี่ยนไปไหมการวางแผน
อืม
ตอนเนี้ยเอาจริงเพิ่งเข้าใจว่า
อือ ๆ ๆ
คนขายประกัน คือไม่ใช่แค่ขายประกัน แต่เขาเป็นนักวางแผนการเงินให้เราด้วยไม่ใช่ว่าแบบจ้องแต่จะมาขายประกันนะ
ใช่ แผนจริง ๆใช่ ก็เออ
เออ ก็คือเขาก็มาช่วยเราวางแผนด้วย คืออันเนี้ยเราไม่รู้ว่าแต่ละคนเป็นไงเหมือนเหมือนแต่ว่าอาจจะด้วยความที่เธอเป็นเพื่อนด้วยหรือเปล่า
เหมือนอย่างงั้นไหมเออ ใช
แต่ว่าแต่มันเหมือนแบบนักวางแผนการเงินเนี่ย
่
มันก็คือเป็นคนที่จะมาช่วยเราวางแผนในเรื่องการเงินที่ไม่ใช่แบบเดินมาปุ๊บเอาประกันมาขายอย่างเดียวแต่เขาต้องรู้
เอ่อจะขายเออ อะไรอย่างงี้
story ของแต่ละคน
ของเราด้วย อา ถูกต้อง
ว่าควรจะช่วยตรงไหนปะ
ๆ คือ ใช่ ๆคราวเนี้ย
เออ
อันเนี้ยก็จริง ๆ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ดีเนาะคือพอเราจะบอกเฉย
อืมอืมอืม
ๆ ว่า จริง ๆแล้วอะอาจจะมีคนที่ทำงาน
อืม
คือด้วย ด้วยการขายประกันอะ
อ่าอ่าอ่า
มันมันค่อนข้างอิสระ ใช่เปล่า คือหมายถึงว่า
แต่เมื่อก่อนมันขายกันดุเดือดเธอ
ใช่ ใช่ แล้วก็คือว่าแต่ละคนก็อยากขายก็ขาย อะไรอย่างเงี้ย ใช่เปล่าแต่ว่า
อ่าแต่ตอนนั้นที่เธอมาเธอมาแบบว่าเออมาแบบมาวางแผนการเงินฉันก็แบบเฮ้ยวางแผนการเงินก็ใหม่นะมันเหมือนมันเพิ่งเข้าถึงปะ
ถูกต้อง อืม ๆ ใช่ ก็คือทุกวันเนี้ยเองอะคือคน
เออ อืมอืม
คน อย่าง อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ที่อี
อืมอืมอืม
พี ที่แล้วเนาะบอกไว้
นะ
เมื่อกี้ว่ะ
<laughs>
อี พี ที่แล้วบอกว่า เออ <chuckles> โป๊ะแตก
โป๊ะแตก
เราเราเป็นแบบคนสอนหลักสูตรเราเป็นคนดูหลักสูตรในเรื่องของการอบรมแบบ
เออ อ่า อ่าเนี่ย
ที่ปรึกษาการเงิน
ตำแหน่งยาวเหยียดขึ้นมา
เออ อะไรอย่างเงี้ย ที่ที่เราต้องทำอย่างเงี้ย
<laughs>
เพราะว่าเราเองก็เห็นความสำคัญว่าจริง
อ่า
ๆ แล้วอะ อย่าง อย่างที่บอกเนี่ย
ไม่ใช่แค่มาขายอะนะ
ใช่ หนึ่ง คือไม่ใค่ แค่ขายสองคือ
เพราะว่าอย่างนั้นอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ
ใช่ หนึ่งคืออาชีพมันจะอยู่ลำบากใช่เปล่า
เพราะทุกคนขายเยอะ เออ
สอง มันก็คือว่า
อ่า
มันจะได้ประโยชน์สูงสุดกับกับต่อตัวลูกค้าใช่
เมื่อก่อนคนหนีเลยนะ บอกเลยเมื่อก่อนคนหนีมากแบบได้ยินจะมาขายประกันอย่าหลบเลยไม่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ๆ
เออแต่ตอนเนี้ยคือ
มันก็คือมันก็คือการวางแผนนั่นแหละเออ
เอาง่ายๆใช่แต่ว่าคือตอนเนี้ยบางทีอะก็เรียกมาปรึกษาเฉยๆก่อนก่อนก็ได้ไม่ใช่ว่าเจอหน้าแม็กปุ๊บมันจะขายอย่างเดียวไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นเออไม่อยากจะให้ทุกคนอะเปิดโลกกว้างนิดนึงว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเพราะถึงเขาจะขายถ้าคุณไม่ซื้อ
อืม ๆ <laughs> ใช่ๆใช่ ใช่ ใช่ ก็ ก็เงินคุณอยู่ดีเออใช่
เขาก็ทำอะไรไม่ได้ใช่แต่ว่าแค่อยากจะให้ลองเปิดใจว่าเอ้ยเขามีอาชีพนี้นะ
ใช่ อา ใช่ อย่างน้อยก็คือ
ที่เข้ามาช่วยวางแผนนิดนึงเพราะบางทีอะเราเก็บเงินเองอะเราไม่คือเอาง่ายๆเราก็รู้ระดับหนึ่งแต่บางทีอะมันเป็นการแบบในอนาคตด้วย
เออ ใช่ แล้วก็แบบเหมือน
เออ
หนึ่ง ๆ ก็คือว่าขยายมุมมองแล้วกันเนาะ
อืม
เหมือนเหมือน
อืมอืม
เหมือนที่คนทุกคนมาดูคลิปเนี้ย
เหมือนแชร์กันอ่า
อา เราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ จริง ๆ แล้วอะกว่าน้องจะคลอด กว่าน้องจะทำอะไรเฮ้ย
อืมอืม
มันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง แล้วเราต้องเตรียมตัวยังไงมากกว่าเนาะ
อืม อืมอืมอืม
คือจริง ๆ อะการให้คำปรึกษาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องพื้นฐาน
อืมอืม
เบสิก แหละทุกคนรู้ว่า
อืม อ่าอ่า
เราควรต้องทำยังไง แต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราได้เริ่มทำแล้วหรือยังด้วย
อืมใช่
เออ ถูกเปล่าบอกว่าเฮ้ย มันมีค่าใช้จ่ายเรื่องน้องหลักแสนเนาะ แล้วเราอะเตรียมเงินเก็บเงินไว้มั่งไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
<chuckles> แต่ถ้าถาม ถ้าถามส่วนตัวของแม่นะเอาจริงๆที่บอกว่าคนมีเท่านั้นแหละเก็บได้เอาจริงๆนะถ้าเรามารู้จักจริงๆเอาจริงคนยิ่งไม่มีหรือมีน้อยอะ
อืม ก็ยิ่งต้องทำ
ยิ่งต้องเก็บอันนี้พูดแบบไม่ได้แบบจะหมายถึงว่าไม่ได้บูลลี่หรืออะไรนะแต่สมมติคนที่อ่ะคุณบอกว่าคนนั้นคนนี้เขารวยอ่ะคุณไม่รู้หรอกเขารวยจริงหรือเปล่าอะไรแต่ว่าอาจจะเห็นว่าเขามีอย่างเงี้ยอ่ะถ้าเขารวยอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเงินในการใช้จ่ายเขาก็ไม่วางก็ได้แต่ถ้าเกิดในอนาคตเขาจะหมดหรือเปล่าอันนี้อันนี้อีกเรื่องนึงแต่หมายถึงโอเคก็เขาก็มีใช้ไงแต่พอเรามันจำกัดอ่ะ
เออ เออ ใช่ ก็อีกเรื่องหนึ่งเออ อืม
มันก็ควรจะต้องยิ่งออมปะยิ่งวางแผนเพื่อให้มัน
ใช่ ใช่
งอกเงยแล้วก็หรืออย่างน้อยก็พอใช้อ่ะ
ใช่อะ พอใช้ จริง ๆ อันนี้เรื่องจริง
เออ
เพราะว่าด้วย
อืม
ด้วยประสบการณ์ที่แบบวางแผนการเงินมาเยอะเนาะแล้วก็คือพบว่า
อืมอืม
กลายเป็นว่าคนที่แบบซีเรียสอะ คือคนที่แบบมีรายได้ไม่เยอะมาก
อืม อืม
เอ่อ แล้ว หรือมีแบบภาระค่าใช้จ่ายเยอะคน
อืม
คือ ธ เชื่อไหมว่าวางแผนยากมาก ยากกว่าคนที่แบบมีเงินอีกนะ
<laughs> อ่าก็ใช่อะดิซึ่งแต่เขาเองควรจะต้องวาง
คือคือถ้า ใช่ ๆ ยากกว่าคนมีเงินอีก
เออ
แต่ว่าสุดท้ายอะ
อืม
เราอะ คือความ ความท้าทายของอาชีพฉันอะนะ
อืมอืมอืม
มันก็คือการแบบว่า manage สิ่งที่มีอยู่อย่างจำกัดอะ
อืม อ่า
เออให้สามารถให้เขาสามารถลุล่วงได้เออประมาณนั้นเชื่อว่าแบบว่าหลายคนดูช่องคุณแม่อะแบบว่า
ก็คือเกิดประโยชน์สูงสุดอย่างที่พ่อพูดอะเนาะ
ใช่ไหม แบบรีวิว Hermès อะไรใด ๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกว่าอยาก
คือ เราก็เอาจริงๆก็เนี่ยอย่างอ่ะพูดเลยอย่างฉันมีเงินมาอย่างเงี้ยคืออ่ะไม่ได้รวยล้นฟ้าอะไรเงี้ยแต่พอมีเราก็อยากใช้แล้วพอใช้อ่ะบางทีอ่ะมันก็หลุดนะแต่ว่าที่เรามาวางแผนการเงินก็เพื่อไม่ให้ตัวเองอ่ะหลุดไปมากกว่านี้ก็คือเอาง่ายๆหาคนช่วยเก็บ
เออมันต้องอยากใช้อะเออ เออ ใช่ๆเก็บเองได้ทั้งหมด
เพราะว่าบางทีเราไม่สามารถเก็บเองได้อย่างน้อยอ่ะถ้าเรามีอ่านั่นแหละบางอ่ะเหมือนเขาเรียกอะไรถ้าเธอชอบพูดคำว่ามีที่ฝากเงินที่เก็บเงินป่ะเออ่บางทีเราก็แบบ
ใช
เออกัดฟันจ่ายไปทั้งที่จริงๆจริงๆแบบอุ๊ยตอนนั้นฉันได้กระเป๋าอีกใบสองใบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะแต่ก็
อะเก็บไปเออ <laughs> ใช่ๆ อา มันก็ มันก็ทำเพื่อเพื่ออนาคตของตัวเราเองนั่นแหละ
อืม แต่แต่พอมีลูกอ่ะทุกคนจะเปลี่ยนไปมันก็จะแบบ
อามันก็จะคิดไปใช่
เฮ้ยต้องมีเงินเก็บสิเพราะว่าเออไหนลูกต้องเรียนไหนลูกอุ้ยหาหมอที่อ่ะแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยว
ใช่ๆ
อี พี ต่อไปจะมาพูดก็คืออันเนี้ยคือถึงคลอดใช่ป่ะ
อืม
หลังคลอดค่าใช้จ่ายมันก็มาอีกบาน
บาน อี พี เนี้ยก็คือสรุปแล้วว่า
อืม
คือค่าใช้จ่ายก่อน
อืม
ตั้งแต่ก่อน ต
อืมั้
งแต่ตอนท้องเนาะจนถึงตอนคลอดเนี่ย
อ่า
ก็คือมันมีประมาณนี้ก่อนท้องด้วย
ก่อนท้องด้วย เออก่อนท้องจนตั้งท้องแล้วก็จนคลอดออกมาเนี่ย
เออ อเออประมาณนั้น
ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็เลยต้องมีการวางแผน
ใช่ เตรียมตัววางแผนเนาะจริง
อืม
ๆ วางแผนในหลาย ๆ มิติ มิติสุขภาพคุณแม่ก็ต้องวางเนาะเออ
อืม ใช่
ใช่ไหม แล้วก็มิติทางด้านการเงินก็ต้องเตรียม
แต่ว่าที่การเงินนะเอาจริงๆนะมันที่มันสำคัญอ่ะอันเนี้ยต้องพูดกันเลยว่ามันสำคัญเพราะว่าอะไรรู้ป่ะไม่งั้นมันเครียด
อืม เออจริง
คือเพราะร่างกายพอยิ่งเครียดอ่ะมันไม่ได้ไงแต่ว่าถ้าเกิดเราแบบมีอะไรสำรองอย่างน้อยอ่ะเรารู้อ่ะว่าเราไม่ได้แบบอะอย่างเพราะอย่างตอนนั้นเราก็ทำงานไม่ได้
อา
เออพ่อทำงานก็จริง
เพราะว่าแม่แพ้ท้องแรงมากเออ
เออมันแพ้หนักมากคืออะตอนนั้นคือสามีทำงานอยู่คนเดียวเลยก็แบบเออนู่นน่ะแต่ว่าถ้าเราเป็นคนที่ต้องทำงานอะเธอ
อืม แล้วแล้ว
เออแล้วเราก็ต้องลาหยุดก็ต้องยอมไม่รับเงินเดือนต้องยอมแบบนู่นน่ะ
ใช่ ใช่แล้วจะมาเครียดเรื่องค่าใช้จ่ายอีก
เออ
อะไรอย่างเงี้ย มันหลายอย่างสรุป
เออคืออันนี้มันไม่เคยปฏิเสธได้อ่ะเออ
ใช่สรุปว่าการวางแผนที่ดีอะก็คือการวางแผนล่วงหน้า
อืม
ไม่ต้องกลัวค่ะว่าจะเครียด
อืม
เพราะว่าถ้าไม่วางแผนเครียดกว่าเดิมค่ะ
เออ
โอเคไหมคะ
ใช่
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเครียดก็ต้องดูรายการของเรานะคะ Make Money for Baby
Make money for baby ค่ะ
<laughs> แล้วทุกคนจะไม่เครียดโลกของคุณก็จะสวยขึ้น
เออ
อ่าก็เหมือนเดิมนะก็คือใครอยากจะให้เราพูดแชร์เรื่องอะไรยังไงก็แชร์มาเขาบอกแชร์ไม่ทันเลยคลิปเมื่อกี้
จ้ะ ใช่ คอมเมนต์ด้วยเออคอมเมนต์ไม่ทันเลยอะรีบมาแล้วอะ
<laughs> คอมเมนต์ไม่ทันเลย เพราะว่า
เออ ไม่เป็นไรเรามีจริงๆเรามีจริงๆอะ plan นะว่าเดี๋ยวแบบว่าเราจะทำแบบเออแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆหลายอย่างมันมีเรื่องให้คุยเยอะมากค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออหลายอย่าง เออไม่เป็นไรเราเราจะมาพบกับคุณแบบเรื่อยๆคือเราจะไม่หายไปนะเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันสามารถพูดได้เยอะมากแค่เรื่องเด็กเนี่ย
ใช่ โอ้จริง
คือแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ว่ามันไม่ใช่ค่าแค่นี้คือเอาง่ายๆแต่เอ๊ะแต่ฟังไม่ใช่เอาไปกลัวนะ
เออเออเออ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเรามาพูดเพื่อแชร์แล้วก็ให้คุณอะเตรียมตัว
เออ
จะได้แบบว่าเออเพราะตอนเนี้ยอ๋ออีกอย่างหนึ่งประเทศไทยตอนนี้ขาด
เออขาดเด็กมาก
เด็กคือคนแบบเออเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ยอมไม่มีลูกอ่ะ
ไม่ยอมมีลูกอ่ะอืม
เพราะว่าหนึ่งก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยแล้วก็อีกหลายๆอย่างหลายปัจจัยเพราะว่าเออ่บางคนบอกว่าโลกมันโหดร้ายนู่นนี่
ใช ใช่
แต่โหดร้ายแน่ถ้าไม่มีเงิน
ใช่คือนั่นแหละถ้าไม่มีวางแผนไว้อะโอ้ยังไงก็โหดร้ายแน่จ้ะแม่เออ
อืม <laughs> ใช่ ตอนเนี้ยถ้าทุกคนสังเกตนะตอนเนี้ยอะไรอะคอร์สเกี่ยวกับการเงินอะไรมันขึ้นผุดมามากมายก่ายกองเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเสียตังค์เราดูช่องนี้ค่ะช่องนี้ฟรี
ใช่ใช่ เออ ช่องนี้ช่องเดียวค่ะช่องฟรีค่ะ
ใช่ช่องนี้ช่องนี้ฟรีเพราะว่าไม่ต้องมีโค้งมีคอร์สอะไรเพราะว่าเราจะมาแชร์ประสบการณ์จริงแล้วก็นักวางแผนจริงๆอันนี้ไม่ใช่สิบแปดมงกุฎนะเขามี
ใช่ อืม เออจริงๆก็จะสอนไว้ข้างบนแล้ว
<laughs> เขามี เพราะเพราะเพราะว่ามีมากกว่าสิบแปดมง เพราะว่าเขาละได้มาหลายมงแล้วอ่าเขามีจริงๆประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเขามีความรู้จริงๆแล้วเขาก็พัฒนาความรู้เพื่อมา
เอ อ จ้า
เออเขาเรียกอะไรมาแชร์ให้ลูกค้าของเขา
ถูกต้อง
เออโอเคงั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะพบกับพวกเราใหม่ได้นะคะกับรายการ Make Money for Baby
Make money for baby บ๊ายบา
<laughs> สวัสดีค่ะ
ย